Roblox ครับแพลตฟอร์มที่มีเกมมากมายนับไม่ถ้วน แต่จะดีหรือจะแย่นั้นก็อีกเรื่อง แน่นอนครับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่รู้จัก Roblox ขนาดแมวผมยังรู้จักเลย แน่นอนครับแพลตฟอร์มที่ดังขนาดนี้เด็กก็ต้องเล่นเยอะอยู่แล้ว และอายุขั้นต่ำในการเล่นเกมนี้คือ สิบสอง ขวบ แค่ป หก มันก็เล่นได้แล้วอะและคุณก็รู้ครับว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยมันเอาแต่ใจแค่ไหน มันก็เลยกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า โรคเอ๋อครับเป็นคำที่ใช้เรียกเด็กในเกมที่จะมีพฤติกรรมดังต่อไปนี้ครับ คือเวลาคุณเนี่ยไปฆ่ามันได้เนี่ย มันก็จะทำการฟรีไมค์ใส่คุณนั่นเอง แต่ถ้าคุณโชคร้ายหรือไม่ได้ทำบุญมาแล้วคุณเผลอแพ้ใส่มันแล้วก็มันก็จะทำการฟรีไมค์ใส่คุณเหมือนกันคำศัพท์หลักๆที่ไอ้พวกนี้มันใช้ก็จะมี easy noob run quit spam โอเค งั้นเราไปสัมภาษณ์คนดูทางบ้านกันเลยดีกว่า
โคตรกากไปหาหมอไปแม่งทำตัวอย่างไก่เลย ไอ้บ้าเฮ้ยกูไม่อยากจะด่านะ แต่มึงโคตรกาก
สมองของเจ้าหายไปไหนละจ๊ะ
โอเคครับ ก็ความรู้สึกผมเวลาผมเจอโรคเอ๋อเนี่ยผมก็จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไอ้นี่มันคุกจังวะ เวลาเราเจอโรคเอ๋อเนี่ยเราก็อย่าไปซีเรียสนะครับ เราต้องมองให้มันเป็นเรื่องตลกนะแล้วเราก็ดูมันนั่งคุกไป แต่ถ้าเกิดมันด่าแม่เราเนี่ยเราก็อย่าไปว่ามันนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นไฟเนี่ยก็ให้เราเป็นน้ำนะ ใช่ครับ ผมหมายถึงน้ำมัน
คุณรู้ไหมครับว่าการตัดจบที่ดีที่สุดคือการตัดจบแบบไม่ให้คนดูรู้ตัว